การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ภารกิจและขอบข่ายของสถานศึกษาและสำนักงานทางการศึกษา ในการบริหารจัดการการศึกษาของผู้นำยุคใหม่ ที่น้อมนำหัวใจการศึกษา หรือพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ ที่ประทานให้เป็นแนวทางในการจัดการศึกษา จะต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้านดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรม สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี โดยมีภารกิจและขอบข่ายของสถานศึกษา และสำนักงานทางการศึกษาตามโครงสร้างจากกระทรวงศึกษาธิการ มายังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สี่สิบสอง เขต สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เขต นำไปสู่ผู้เรียนทั้งสิ้น สามหมื่นหกร้อยสิบหก แห่ง สำนักงานเขตพื้นที่ทางการศึกษามีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติดังนี้ จัดทำนโยบายแผนพัฒนาและมาตรฐานการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายมาตรฐานการศึกษาและแผนการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานและความต้องการของท้องถิ่น วิเคราะห์การจัดตั้งงบประมาณ เงินอุดหนุนทั่วไปของสถานศึกษาและหน่วยงานในเขตพื้นที่การศึกษา ประสานส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา กำกับดูแลติดตามและประเมินผลสถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษาวิเคราะห์วิจัยและรวบรวมข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา ประสานการระดมทรัพยากร ด้านต่างๆ รวมทั้งทรัพยากรบุคคล เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดพัฒนาการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา จัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา และประเมินผลสถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา ประสานงานส่งเสริมสนับสนุน การจัดการศึกษาของสถานศึกษาเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งบุคลากรบุคคล องค์กรชุมชน วิชาชีพ ประสานส่งเสริม ด้านสถาบันศาสนา สถานประกอบการ และสถาบันอื่น ๆ ที่จัดการศึกษารูปแบบที่หลากหลายในเขตพื้นที่การศึกษา ดำเนินการและประสานส่งเสริมสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา ประสานส่งเสริมการดำเนินงานของคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ และคณะทำงานด้านการศึกษา และประสานการปฏิบัติราชการทั่วไปกับองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต่อการปฏิบัติงานร่วม หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง
เป้าหมายสถานการณ์ทางการศึกษา เป้าหมายที่เราต้องการพัฒนานักเรียนคือ เป็นคนเก่ง เป็นคนดี มีความสุข และมีงานทำ การขับเคลื่อนเพื่อไปสู่เป้าหมาย จากที่มองย้อนไปถึงปัญหา สิ่งแรกที่พบคือ ในกลุ่มประเทศอาเซียน ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยเริ่มถดถอย และความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เช่น เด็กยากจน เด็กเร่ร่อน เด็กชนบทห่างไกล ดังนั้น ครู ผู้บริหาร เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างอนาคตทางการศึกษา ให้เกิดเด็กยุคใหม่ ที่มีสมรรถนะที่สำคัญในอนาคตคือ ทักษะทางวิชาการ ทักษะทางวิชาชีพ ทักษะในการดำรงชีวิต สิ่งที่ต้องส่งเสริมอีกอย่างก็คือคุณธรรม จริยธรรม เพราะอนาคต เราควรเปลี่ยนจากระบบการศึกษา เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ เพื่อสร้างให้คนไทยเป็นคนไทยที่สมบูรณ์
ครับ สวัสดีครับ ส่วนในส่วนที่ สาม ที่ได้แลกเปลี่ยนกับท่านวิทยากรนะครับ ก็คือว่าการบริหารจัดการศึกษาของผู้บริหารในยุคใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้ในการบริหารจัดการนั้น ผู้บริหารต้องต้องรู้บริบทนะครับ ต้องรู้สถานการณ์ ต้องศึกษาบริบทให้ถ่องแท้นะครับ แล้วก็ต้องมีแผนในการบริหารจัดการ ไม่ใช่บริหารโดยใช้สถานการณ์นะครับ เพื่ออะไร เพื่อความคล่องตัวในการบริหารจัดการนั่นเองนะครับ ทีนี้ทางวิทยากรก็ได้นำเสนอ เอ่อ รูปแบบการบริหาร รูปแบบใหม่เพื่อยกระดับคุณภาพของโรงเรียนนะครับ ก็คือ เอ่อ การบริหารจัดการแบบอิงมาตรฐาน หรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า เอส พี ดี ซี เอ นั่นเองนะครับ ซึ่ง S ก็มาจากว่า Standard หรือมาตรฐานนะครับ คือซึ่งโรงเรียนก็ต้องกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการก่อนนะครับ ส่วนอันที่สองก็จะเป็น Plan ขั้นตอนของการเตรียมการ ส่วนที่สามจะเป็น Do ก็คือขั้นของการดำเนินการลงคือลงมือกระทำนั่นเองนะครับ ส่วน C ก็จะเป็น เอ่อ เช็คก็คือการตรวจการ ก็คือในขั้นตอนของการประเมินผล การนิเทศ การกำกับติดตามนะครับ ส่วน A ก็จะเป็นขั้นของการ Action หรือการพัฒนาการ เป็นขั้นตอนของการสรุปผลและการรายงานผลนั่นเองนะครับ ส่วนรูปแบบที่สองที่ทางทางวิทยากรได้นำเสนอก็คือว่าการบริหารจัดการที่เอ่อเพื่ออะไรครับ เพื่อยกระดับผลการเรียนของผู้เรียน หรือที่เรียกว่า เอ่อ สาม อาร์ นั่นเองนะครับ R อาจจะมี S ก็ได้ ก็ซึ่งจะมี เอ่อ รูปแบบหลายๆรูปแบบนั่นเอง นะครับ ก็คือ R แรกก็คือมาจากคำว่า reading เป็นการอ่าน ส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่านให้อ่านอ่านได้อ่านออกเขียนได้นะครับ วิเคราะห์ได้นั่นเอง ส่วน R ตัวที่สองเป็น writing ก็คือการเขียน ให้นักเรียนสามารถเขียนได้นะครับ แล้วก็อันที่ สาม จะเป็น arithmetic คือคณิตศาสตร์ นักเรียนสามารถบวกลบคูณหารทางด้านคณิตศาสตร์ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นใน สาม R นี้นั้น ทางโรงเรียนสามารถที่จะเพิ่มเติมวิธีการอื่นๆ เพื่อให้นักเรียนประสบผลสำเร็จหรือว่าเพื่อยกระดับ ผลการเรียนผู้เรียนก็คือต้องเพิ่มทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณเข้าไปด้วย ต้องเพิ่ม ทักษะการเรียนรู้ร่วมกันหรือเรียกว่า collaborative learning นะครับ หรือว่าต้องใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ เสริมเข้ามาด้วยเพื่อให้การเรียนการสอนได้บรรลุผลยิ่งขึ้นนะครับ สรุปก็คือว่า อันนี้อันอันนี้ก็คือว่าสองสองรูปแบบการบริหารในยุคใหม่ที่ทางวิทยากรได้นำเสนอนะครับ ซึ่งเราสามารถไปในประยุกต์ใช้ในโรงเรียนได้นะครับ สรุปก็คือว่าที่ได้จากวิทยากรก็คือผู้บริหารที่ดีนั้น ต้องต้องต้องทำอย่างไรต้องมีอะไรบ้างนะครับที่หนึ่งก็คือว่าผู้บริหารที่ดีเนี่ยต้องรู้วิธีการจัดการนะครับต้องรู้วิธีการจัดการศึกษาว่าจะทำอย่างไรรูปแบบไหนนะครับให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับอันที่สองก็คือผู้บริหารต้องรู้ว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้การศึกษานั้นมีปัญหา แล้วก็อันที่สามก็คือว่าปัญหานั้นการศึกษานั้นคืออะไรและจะแก้ปัญหาเหล่านั้นอย่างไรโดยใช้วิธีการอะไรบ้างและทำไมต้องแก้ไขนะครับทำไมต้องแก้ไข สรุปนะครับสรุปจาก จากที่ได้ฟังวิทยากรก็คือว่า ถ้าผู้บริหารเอาทฤษฎีมาประยุกต์ใช้ได้ในการบริหารจัดการนั่นคือเป็นนั่นคือเป็นสุดยอดของของของผู้บริหารนะครับนั่นคือข้อคิดที่ได้จากจากวิทยากรนะครับขอบคุณครับ